เติมพลังใจและดูแลสุขภาพแบบเข้าใจง่ายกับ St. Mary Podcast. Tune in to St. Mary Podcast, where we make health simple, human, and full of heart.
สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อไอนะคะ พยาบาลจากโรงพยาบาลเซนต์แมรี่ค่ะ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่อง รู้ทันโรคหัวใจ ป้องกันได้ตั้งแต่วันนี้ ในเดือนกันยายนนี้จะมีวันหัวใจโลกค่ะ เพราะหัวใจเราเนี่ยสำคัญมาก จริงไหมคะ หลายคนอาจคิดว่า โรคหัวใจเราต้องเป็นเรื่องของผู้สูงอายุใช่ไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้คนอายุน้อยก็เป็นได้ค่ะ เพราะพฤติกรรมการกิน การใช้ชีวิต การพักผ่อนไม่เพียงพอ หรือเครียดจัดก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกันนะคะ เลยอยากฝากเคล็ดลับง่ายๆ ให้ทุกคนดูแลหัวใจตัวเองค่ะ กินดี เลือกกินผัก ผลไม้เยอะๆ ของทอดของมันของหวานลดหน่อยนะคะ หัวใจเราจะได้ไม่ต้องทำงานหนักค่ะ ขยับตัวบ่อยๆ ออกกำลังกายไม่ต้องเยอะมากก็ได้ค่ะ แค่เดินเร็ว เต้นในห้อง หรือเดินขึ้นลงบันได ให้หัวใจได้เต้นแรงขึ้นบ้าง สัปดาห์ละ 3-5 วันก็โอเคแล้วค่ะ เลิกบุหรี่ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะบุหรี่เนี่ยทำร้ายหลอดเลือดหัวใจโดยตรงเลยค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอ นอนให้พอ และหาวิธีผ่อนคลายความเครียด เพราะความเครียดก็จะทำให้หัวใจเราอ่อนแอได้ค่ะ ตรวจสุขภาพประจำปี โดยเฉพาะใครที่เป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันสูง แล้วถ้าใครเริ่มรู้สึกว่ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอก เหมือนมีอะไรมากดทับ เจ็บหน้าอกร้าวไปที่คอ ขากรรไกร หรือแขนซ้าย มีอาการหายใจลำบาก เหนื่อยง่าย ใจสั่น หอบ เหงื่อออกเยอะ มีอาการหน้ามืด หรือเป็นลมหมดสติ แบบไม่มีสาเหตุ อย่าชะล่าใจนะคะ รีบมาโรงพยาบาลเลยค่ะ เพราะหัวใจเราต้องการดูแลแบบด่วนๆเลยค่ะ เนื่องในวันหัวใจโลก อยากให้ทุกคนจำไว้นะคะว่า หัวใจเราเริ่มต้นดูแลตั้งแต่วันนี้ สุขภาพดี เริ่มต้นที่ใจนะคะ ถ้าใครต้องการตรวจสุขภาพของหัวใจ หรือมีข้อสงสัย แวะมาพูดคุยกันกับพวกเราที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะคะ หัวใจคุณขอให้เราได้ร่วมดูแล เรายินดีดูแลทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ฟังกันจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ
ดูแลกายใส่ใจไปกับ St. Mary Podcast เพราะเรารักท่าน